สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับคลิปนี้ เก้า พฤศจิกายนรอบกลางคืนครับ การจ่ายเงินส่วนต่างนะครับเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวด หนึ่งถึงสี่ มาดูข้าวหอมปทุมธานีครับ ซึ่งคลิปนี้จะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าสี่งวด จะมีงวดไหนที่ชาวนาได้เงินมาได้เงินมากได้เงินน้อยกว่ากัน พร้อมสูตรคิดคำนวณแต่ละงวดนั้น คิดยังไง เอาตัวเลขไหนไปคูณอะไร ได้เงินต่างกันยังไงแต่ละงวด นะครับ สำหรับงวดหนึ่งนะครับประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงไปแล้วตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนนะครับ เขาว่าจ่ายวันที่เก้าจ่ายไปแล้ว ส่วนงวดสอง สาม สี่นี่ประกาศวันที่ห้าพฤศจิกายนจ่ายไม่เกินวันที่สิบพฤศจิกา ถ้าจ่ายไม่เกินวันที่สิบพฤศจิกาก็คือการโอนน่าจะหลังเที่ยงคืนวันนี้ก็จะกลายเป็นวันที่สิบก็จะโอนนะครับ มาดูครับได้เงินเท่าไหร่ยังไงดูครับ สำหรับ ข้าวหอมปทุมนะครับรัฐบาลประกันรายได้ครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบห้าตันนะครับแม้ว่าท่านจะลงทะเบียนปลูกกี่ไร่ก็ช่างจำนวนหลายไร่ คูณผลผลิตต่อไร่ออกมาแล้วหารพันนะครับ ผลผลิตต่อไร่ของข้าวหอมมะลิไอของข้าวหอมปทุมธานีก็คือนะครับ หกร้อยแปดสิบสองกิโลกรัมต่อไร่ที่เขาใช้ปีนี้ สมมติว่าเอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนคูณหกร้อยแปดสิบสองหาร หนึ่งพัน จะได้กี่ตันก็ช่างนะครับลงทะเบียนหลายไร่ได้กี่ตันก็ช่างแต่รัฐบาลประกันรายได้เพียงยี่สิบห้าตันนะครับเข้าใจนะครับนี่ก็คือสูงสุด ทีนี้ใครจะได้ยี่สิบห้าตันที่จะได้รับการประกันรายได้สูงสุดถึงยี่สิบห้าตันก็คือผู้ที่ลงทะเบียนสามสิบเจ็ดไร่ครับ ได้ยี่สิบห้าตันแล้วนะครับ ส่วนผู้ลงทะเบียนเกินสามสิบเจ็ดไร่รัฐบาลก็จะประกันรายได้เพียงไม่เกินยี่สิบห้าตันเพราะฉะนั้นลงทะเบียนสามสิบเจ็ดไร่กับลงทะเบียนเกินสามสิบเจ็ดไร่ ได้เงินเท่ากันครับแต่ละงวดนะครับ ได้เงินสูงสุดในแต่ละงวดเท่ากันส่วนผู้ลงทะเบียนน้อยกว่าสามสิบเจ็ดไร่อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทจะต้องเอาจำนวนไร่คูณด้วยหกแปดสองกิโลกรัมต่อไร่นะครับ แล้วก็หาร หนึ่งพัน เสร็จแล้วก็เอาไปคูณส่วนต่างที่ประกาศออกมาแต่ละงวด เอามาดูทุกงวดที่หนึ่งครับผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวก่อนสิบห้าตุลาคมหกสี่ครับ ราคาประกัน หนึ่งหมื่นเอ็ด พัน ราคาเกณฑ์กลางก็ยิงประกาศเมื่อสี่พฤศจิกา เก้าเก้าสี่เจ็ดจุดแปดเจ็ด นะครับรัฐบาลจ่ายชดเชยส่วนต่างตันละ หนึ่งพันห้าสิบสองบาทสิบสามสตางค์ตันละนะครับ จ่ายชดเชยส่วนต่าง ทีนี้ผู้ลงทะเบียนสามสิบเจ็ดไร่หรือเกินสามสิบเจ็ดไร่จะได้เงินเท่ากันคือประกันรายได้ยี่สิบห้าตัน ตันละ หนึ่งพันห้าสิบสองบาทสิบสามสตางค์กลุ่มลงทะเบียนสามสิบเจ็ดไร่กับเกินสามสิบเจ็ดไร่ได้เงินเท่ากัน สองหมื่นหกพันสามร้อยสามบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ทีนี้ ในคลิปนี้เราจะทำให้พี่น้องทางบ้านง่ายขึ้นในการคำนวณทีนี้ กลุ่มที่ลงทะเบียนน้อยกว่าสามสิบ สามสิบเจ็ดไร่ น้อยกว่าสามสิบเจ็ดไร่นะครับเราจะคิดหนึ่งไร่ออกมาให้ดูก่อนหนึ่งไร่ก็คือเอาหนึ่งไร่คูณหกแปดสองกิโลกรัมต่อไร่หาร หนึ่งพัน นะครับก็จะได้ข้าว ศูนย์จุดหกแปดสอง ตันทีนี้คูณส่วนต่างตันละ หนึ่งศูนย์ห้าสองจุดหนึ่งสาม ก็จะหนึ่งไร่ก็จะได้เงิน เจ็ดร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบห้าสตางค์ พี่น้องแยกแยะออกนะครับถ้าคิดเป็นตัน รัฐบาลจ่ายส่วนต่างตันละ หนึ่งพันห้าสิบสองบาทสิบสามสตางค์ แต่ถ้าคิดเป็นไร่ออกมานี่จะได้ไร่ละเจ็ดร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบห้าสตางค์เพราะฉะนั้นใครที่ลงทะเบียนปลูกและระบุวันเกี่ยวข้าว ก่อนสิบห้าตุลาก็คืองวดหนึ่ง ใครลงทะเบียนน้อยกว่าสามสิบเจ็ดไร่อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทนะครับก็เอาจำนวนไร่คูณด้วยไร่ละ เจ็ดหนึ่งเจ็ดจุดห้าห้า ก็จะรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทนะครับ ส่วนคนลงทะเบียนสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดไร่หรือเกินสามสิบเจ็ดไร่ไม่ต้องไปคูณเขาคิดมาให้แล้วเรียบร้อยได้สูงสุด สองหมื่นหกพันสามร้อยสามบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับ งวดสองก็คล้ายกันแต่ตัวเลขส่วนต่างจะต่างกันเพราะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงต่างกัน ทำให้เกิดส่วนต่างต่างกันนะครับ งวดสองครับรัฐบาลจ่ายชดเชยส่วนต่างตันละ หนึ่งพันสิบเก้าบาทเจ็ดสตางค์เพราะเอา ราคาประกันลบด้วยส่วนต่างที่โชว์เป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับส่วนอ้างอิง เอาราคาอ้างอิงไปลบกับราคาประกันก็เกิดส่วนต่างตรงนี้ หนึ่งพันสิบเก้าบาทเจ็ดสตางค์ผู้ลงทะเบียนสูงสุด ตามเมื่อกี้ เกินสามสิบเจ็ดตันหรือสามสิบเจ็ดตันเกินสามสิบเจ็ดไร่หรือสามสิบเจ็ดไร่นะครับก็เอายี่สิบห้าตันคูณ หนึ่งพันสิบเก้าบาทเจ็ดสตางค์ก็ได้เงินสูงสุด สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ คิดเป็นหนึ่งไร่ออกมาให้แล้วก็ ไร่ละ หกร้อยเก้าสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง บาท ผู้อยู่ในงวดสองครับระบุวันเกี่ยวข้าว สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดตุลาคมหกสี่ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทก็ เอาจำนวนไร่คูณด้วยไร่ละ หกเก้าห้าจุดศูนย์หนึ่ง ก็จะรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทนะครับ แต่ใครลงทะเบียนสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดไร่ หรือเกินสามสิบเจ็ดไร่ไม่ต้องคูณนะครับเพราะได้สูงสุดไปแล้ว สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับ ส่วนลงทะเบียนน้อยกว่าสามสิบเจ็ดไร่อยากรู้ว่าได้ได้เงินกี่บาทก็คูณไร่ละ น้อยกว่าสามสิบเจ็ดไร่นะครับใครลงทะเบียน อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทก็เอาจำนวนไร่คูณด้วยไร่ละ หกเก้าห้าจุดศูนย์หนึ่ง นะครับก็จะรู้ว่าได้เงินกี่บาทครับ งวดสามครับผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ตุลาครับ รัฐบาลจ่ายส่วนต่างตันละ หนึ่งพันสี่สิบสี่บาทสี่สิบสี่ สตางค์ครับ ผู้ได้สูงสุดก็คือยี่สิบห้าตัน ประกันรายได้ยี่สิบห้าตันครับลงทะเบียนสามสิบเจ็ดไร่หรือเกินสามสิบเจ็ดไร่ได้เงินเท่ากันเอายี่สิบห้าตันยี่สิบห้าตันคูณ ตันละ หนึ่งพันสี่สิบสี่บาทสี่สิบสี่สตางค์ได้ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทครับ ส่วนหนึ่งไร่คิดออกมาให้แล้วนะครับ ก็ได้ เจ็ดร้อยสิบสองจุดสามหนึ่ง บาทต่อไร่ ผู้ลงทะเบียนปลูกน้อยกว่า สามสิบเจ็ด ไร่ครับ สามสิบหก ไร่ลงมานะครับ สามสิบหก ไร่ลงมา อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาท เอาจำนวนไร่คูณด้วย เจ็ดหนึ่งสองจุดสามหนึ่ง ก็จะรู้ว่าได้เงินกี่บาทครับ งวดสี่ก็คิดแบบเดียวกัน รัฐบาลจ่ายส่วนต่างตันละ หนึ่งหนึ่งสองสามจุดเจ็ดหก นะครับ ผู้ลงทะเบียน สามสิบเอ็ด ไร่หรือเกิน สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด ไร่ เขาประกันรายได้สูงสุด ยี่สิบห้า ตัน เอา ยี่สิบห้า ตันคูณส่วนต่าง ตันละ หนึ่งหนึ่งสองสามจุดเจ็ดหก นะครับ ก็ได้เงินสูงสุด สองหมื่นแปดพันเก้าสิบสี่ บาท ใครลงทะเบียน สามสิบเจ็ด ไร่หรือลงทะเบียนเกิน สามสิบเจ็ด ไร่ ได้สูงสุด สองหมื่นแปดพันเก้าสิบสี่ บาทเท่ากันครับ เพราะเขาประกันรายได้ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตันนะครับ ส่วนหนึ่งไร่คิดออกมาให้แล้วครับ งวดสี่ ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกสี่ ถึง สี่ พฤศจิกายน หกสี่ นะครับ ไร่หนึ่งก็คิดออกมาแล้วได้ เจ็ดร้อยหกสิบหก บาท สี่สิบ สตางค์ ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาท ก็เอาจำนวนไร่คูณด้วย ไร่ละ เจ็ดหกหกจุดสี่ศูนย์ ก็จะรู้ว่าได้เงินกี่บาทครับ สำหรับผู้อยู่ในงวดสี่นะครับ ซึ่ง ยี่สิบ สามสิบเจ็ด ไร่ไม่ต้องคูณได้สูงสุดไปแล้ว ต่ำกว่า สามสิบเจ็ด ไร่ ลงทะเบียนปลูกต่ำกว่า สามสิบเจ็ด ไร่ จึงคูณไร่ละ เจ็ดหกหกจุดสี่ศูนย์ ครับ นี่ก็คือเกี่ยวกับวิธีคำนวณว่าจะได้กี่บาท ส่วน ส่วนต่างชาวนาที่ลงทะเบียนปลูก ถ้าสมมติว่าจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนปลูกเท่ากันนี่นะครับ สมมติว่าลงทะเบียนปลูกสิบไร่เท่ากันนี่ กลุ่มที่อยู่ อยู่งวดสี่จะได้เงินมากกว่าเพื่อน ก็คือได้ส่วนต่างตันละ หนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ ถ้าคิดเป็นไร่ก็ไร่ละ เจ็ดร้อยหกสิบหกบาทสี่สิบสตางค์นะครับ ส่วนงวดที่ได้น้อยสุดก็คืองวดสองนะครับ ได้ส่วนต่างตันละ หนึ่งพันสิบเก้าบาทเจ็ดสตางค์ ไร่ละ หกร้อยเก้าสิบห้าบาทหนึ่งสตางค์นะครับ งวดหนึ่งก็จะได้มากกว่างวดสามนะครับ งวดที่ได้มากที่สุดก็คืองวดสี่ งวดได้มากที่สุดรองลงมาก็คือ งวดหนึ่ง แล้วก็งวดสามก็ได้ลำดับที่สาม งวดสองนี่ได้น้อยกว่าเพื่อนนะครับ ถ้าลงทะเบียนปลูกเท่ากัน เปรียบเทียบให้ดูว่าใครอยู่งวดไหนได้มากได้น้อยกว่ากันครับ ได้คนละงวดเท่านั้นนะครับ ใครอยู่ในช่วงระบุวันเกี่ยวข้าวไหนก็ได้งวดนั้น ไม่มีใครได้เงินสองงวดนะครับ โครงการประกันรายได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ